แม่ชมเปิดภาพครอบครัวอบอุ่นแต่พี่ๆโฟกัสน้องเกลเป็นอะไร แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวยกครอบครัวกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับชมพู่ อารยาและพ่อน็อต วิศรุตที่พาลูกๆทั้ง 3 คนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แม่ชมนั้นได้เผยภาพทริปนี้ให้ได้ชมกัน ว่าไปไหนและทำอะไร ล่าสุดในวันนี้แม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น แต่แฟนคลับนั้นก็โฟกัสที่น้องเกลที่อยู่ในรถเข็น แล้วร้องไห้อยู่คนเดียว จนพี่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นอาทิ รูปแรกน้องเกลยิ้มหวานมาก ใครเป็นคนทำน้องเกล ร้องอย่างน่ารัก เกลร้องทำไม เป็นต้น พี่ๆแฟนคลับต่างก็เข้ามาเติมเกลกันน่าดูเลยล่ะค่ะ น่าจะคิดถึงกันแล้ว เที่ยวให้สนุกนะคะเด็กๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ